โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นนายกครับ
พอพอพอกลับไปนั่งที่
ผมอยากปลูกกัญชาขายครับ
นายลีโอเสื้อขออย่างเดียวนะอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดเลย
เซอร์ กัญชามันเป็นสมุนไพรนะครับ สามารถรักษาโรคได้
คนเฮ้ย ยาเสพติดคน นายลีโอ ยาเสพติดคนเสพตายคน
โง่
นายลีโอ ยาเสพติดคนเสพตาย คนขายติดคุกนะ
โตขึ้นผมอยากเป็นดาราเหมือนพี่เขาครับ
แล้วพี่คนไหนล่ะ
ผมว่าผมหน้าตาหล่อพอสมควรครับ ผมอยากเป็นเหมือนพี่มาริโอ้ เมาเลอร์ครับ
อ่ะ เซอร์ก็สนับสนุนนะแต่ว่าพี่
แต่ว่าพี่
อ่ะ ความฝันเอง มาสเตอร์สนับสนุนนะ แต่เหมือนจะหน้าตาจะไม่ผ่าน
โอ้เซอร์
กลับเลยกลับเลย คนต่อไป อย่าเป็นอะไร
โตขึ้นผมอยากเป็นคนจนครับ
อืม เอ็งคิดได้ไง
พ่อผมบอกว่า ถ้าเราอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่เอาเปรียบคนอื่น ไม่โกหก ไม่เกเร ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ ถึงเราจะจน เราก็เป็นคนจนผู้ใหญ่นะครับ
อืม นายชวากร อืม นายชวากร ใช้สมองส่วนไหนคิด คิดได้ดีมาก ขอชื่นชม
ขอบคุณครับมาสเตอร์ สวัสดีครับ
อืม คุยกับเซอร์แต่ตัวดีๆหน่อย
สวัสดีครับ
เก็บเท่านี้ยังไม่ถึง2นะ ถือว่ายังไม่ผ่าน อ่ะเสื้อถามจริงนะ เอ็งถนัดอะไร คนเรามันต้องเก่งสักอย่าง
ผมถนัดขวาครับ
นี่กวนตีนเหรอ อ่ะ เสื้อจะถามอีกรอบ อยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นพระสงฆ์ครับ
ทุกคนต่างมีความฝันที่แตกต่างกัน แต่สำหรับผม พ่อเคยสอนว่า ถ้าเราอยากให้ความฝันนั้นเป็นจริง ก็อย่าบอกกับตนเองว่า ผมเหนื่อย ผมขี้เกียจ ผมท้อ ผมทำไม่ได้หรอก แต่ต้องบอกกับตนเองว่า มันเป็นไปได้เสมอ แค่พยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร อาจจะเสียใจ แต่เราจะไม่เสียดายเลย และสิ่งที่สำคัญที่เราแต่ละคนมีเท่ากัน ก็คือเวลา ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด ผมอยากฝากบอกกับทุกคนว่า ต้องตั้งเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจน เราจะได้ใช้ทุกเวลาอย่างมีค่า และไม่เดินวนเหมือนนาฬิกา